มหาเวทผนึกมารจบอย่างสมบูรณ์แบบยูจิทำพิธีสังเวยลบล้างพลังคำสาปทั้งหมดของโลกใบนี้สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview และสวัสดีแฟนคลับมหาเวทผนึกมารโมดูโลทั้งหลายเลยนะครับแน่นอนแล้วว่านะครับเนื้อหาของมหาเวทผนึกมารโมดูโลในภาครุ่นหลานเนี่ยบอกเลยว่านะครับเดือดมากๆสนุกมากๆเลยและเอาจริงๆแล้วนะครับเมื่อเนื้อเรื่องนั้นดำเนินไปแล้วก็ใกล้จบเนี่ยผมว่าไอ้ภาคนี้เนี่ยจะนับได้ว่าเป็นภาคที่อาจารย์เกเกะเขียนมานะครับเพื่อปิดเรื่องราวให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่ทำได้มากกว่าแล้วนะเพราะแน่นอนนะครับมันเกิดดราม่ามากมายนะครับเกี่ยวกับมหาเวทผนึกมารก่อนหน้านี้ที่จบไปนะครับที่หลายคนมองว่ามันยังดูค้างคานะมันยังดูแบบไม่สิ้นสุดเสียทีนะครับแต่ถ้าได้ดูนะครับมหาเวทผนึกมารโมดูโลในตอนนี้กับเรื่องราวที่กำลังมาถึงเนี่ยบอกได้เลยว่านี่อาจจะเป็นการปิดฉากที่สมบูรณ์แบบที่สุดของมหาเวทผนึกมารก็เป็นไปได้เพราะในตอนนี้จากสถานการณ์แล้วดูเหมือนว่ายูจินั้นจะใช้เจ้ามาฮิโตะนี่แหละมาทำเป็นพิธีสังเวยนะครับเพื่ออะไรเพื่อทำการลบล้างนะครับวิญญาณคำสาปทั้งหมดและหลังจากนี้นะครับเหล่าวิญญาณคำสาปนั้นอาจจะหมดโลกใบนี้ไปและหลังจากนี้ยูจินั้นนะครับก็อาจจะต้องไม่มีชีวิตเหลืออีกต่อไปแล้วนะครับวันนี้เราเลยจะมาพูดแบบจัดเต็มเลยเพราะนี่อาจจะเป็นฉากจบที่สวยงามที่สุดของมหาเวทผนึกมารแน่นอนแหละว่านะครับถ้าใครได้ตามสปอยล่าสุดของมหาเวทผนึกมารนะครับก็จะเห็นว่าเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือใกล้จะจบเต็มทีแล้วนะครับและมันก็จะมีการปรากฏตัวมาของเจ้ามาฮิโตะในตอนท้ายใช่ไหมซึ่งดูเหมือนว่ามาฮิโตะนั้นเนี่ยก็ยังแค้นใจในตัวของยูจิเหลือเกินนะครับและมันเนี่ยก็คือมาเจอกับยูจิมันคิดว่าเนี่ยเอ้ยยูจิตายแล้วใช่ไหมเลยได้มาเจอกับมาฮิโตะนะครับแต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับก็คือมาฮิโตะนั้นโดนยูจิเกลียนเข้าแล้วนะครับเพราะว่ายูจินั้นตั้งใจมาหามาฮิโตะโดยเฉพาะเลยนะครับเพราะต้องการใช้ความสามารถของเจ้ามาฮิโตะนี่แหละในการลบล้างนะครับวิญญาณคำสาปให้หมดจากโลกใบนี้ไปเท่ากับว่านะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้มันก็คือแผนการของยูจิทั้งหมดนี่แหละยูจินั้นนะครับต้องการจบปัญหาที่มีมากว่าพันปีนะครับเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณคำสาปอย่างที่เรารู้แหละว่านะครับวิญญาณคำสาปของมหาเวทผนึกมารนั้นมันก็คือมาจากนะครับจิตใจด้านลบของมนุษย์นะครับจนเกิดเป็นวิญญาณคำสาปซึ่งมันก็มีปัญหามานับพันปีแล้วนะครับและแน่นอนว่าทุกยุคทุกสมัยนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาเดิมๆก็คือจะมีบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับและบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดนั้นก็ต้องเป็นผู้ที่แบกรับในสิ่งนี้มันก็เวียนว่ายตายเกิดไปนะครับเช่นนะครับยุคของอาจารย์ของเขาอย่างโกโจซาโตรุนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นผู้ปัดเป่าวิญญาณคำสาปนะครับแล้วก็พอมายุคของยูจิเนี่ยยูจิก็ต้องทำในสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่จบสิ้นสักทีแล้วก็มีผู้คนมากมายได้รับผลกระทบนะครับจากวิญญาณคำสาปพวกนี้นะครับไม่ว่าจะสูญเสียครอบครัวสูญเสียชีวิตตนเองไปหรือสูญเสียหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับเลยทำให้การตัดสินใจครั้งนี้ของยูจิมันก็คือเป็นการตัดปัญหาแก้ปัญหาทั้งหมดเลยนะครับว่าต่อไปนี้ให้มันไม่มีแล้วในตัวของวิญญาณคำสาปซึ่งจุดที่น่าสนใจเลยก็คือนะครับถามว่ารู้ได้ยังไงว่านี่มันก็คือแผนการที่ยูจินั้นวางเอาไว้เป็นแผนการสุดท้ายในการจบเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคือมันก็จะมีฉากและการที่ยูจิกับมารุเนี่ยก็คือมาเจอกันนะครับโดยแน่นอนว่ามารุเนี่ยเอาใจ ริงเนื้อแท้แล้วเนี่ยก็ไม่อยากจะมีปัญหากับมนุษย์โลกนะครับก็คือต้องการอยู่อย่างสงบสุขก็คืออยู่กันฉันเพื่อนกลมเกลียวกันอะไรประมาณแบบนี้โดยมารุก็พูดกับยูจิเลยแหละว่าเขานั้นนะครับต้องการให้เกิดความกลมเกลียวกันนะครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ทั้งสองฝั่งฝั่งของซิมูเรียหรือนะครับฝั่งมนุษย์โลกนั้นสามารถอยู่ด้วยกันได้นะครับยูจิก็เลยถามแล้วว่าไอสิ่งที่พูดนั้นมันคืออะไรกันหรอมารุก็พูดตรงๆไปเลยแหละว่านะครับว่าเขาต้องการนะครับให้พวกวิญญาณคำสาปเนี่ยหมดไปนะครับจากจักรวาลใบนี้เลยนะครับก็คือหมดสิ้นไปหมดเลยนะครับเพื่อไม่ให้วิญญาณคำสาปนั้นสามารถถือกำเนิดขึ้นมาได้เพราะว่ามันโคตรสร้างปัญหากับทุกคนอีกทั้งมารุยังบอกเลยแหละว่านี่มันก็คือเจตจำนงนะครับเป็นปรารถนาที่พี่ชายของเขานั้นต้องการนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้คนที่เคยดูแลพวกเขาเนี่ยไม่สามารถทำในสิ่งนี้ได้จึงทำให้นะครับภารกิจนี้จึงเริ่มขึ้นในทันทีนะครับเพราะในตอนนี้เนี่ยก็เลยพาไปสถานที่ที่มันสำคัญมากๆในการจะทำพิธีกรรมนี้สถานที่ที่เป็นทางแยกของดวงวิญญาณทุกดวงบนโลกใบนี้นะครับและดูเหมือนว่าจะมีไอ้คนคนนึงเนี่ยอาศัยอยู่ที่นี่ด้วยซึ่งคนคนนั้นก็คือมาฮิโตะนั่นเองนะครับซึ่งอย่างที่เรารู้ว่ามาฮิโตะเป็นหนึ่งในคำสาปที่เกิดมาจากความเกลียดชังนะครับแล้วก็ความกลัวของมนุษย์จึงทำให้ถ้าหากมาฮิโตะยังอยู่คนนั้นก็ยังเกลียดกันกลัวกันนะครับเลยจะเอาเจ้ามาฮิโตะนี่แหละมาใช้ในการสังเวยพิธีนี้ก็คือเป็นพิธีสังเวยในการล้มกระดานทั้งหมดนะครับไม่ให้เกิดเป็นวิญญาณคำสาปอีกต่อไปแล้วและมันเป็นส่วนหนึ่งนะครับจากหนังสือในตอนจะมีหนังสือที่ทางด้านยูจิได้มาจากโชโซนะครับโชโซได้มาจากยูกิอีกทีนึงนะครับที่เธอนั้นพยายามรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับวิญญาณคำสาปมาซึ่งแน่นอนว่าไอพิธีกรรมนี้เนี่ยมันก็เป็นพิธีกรรมที่พูดเหมือนง่ายที่จะทำแต่มันคงยากด้วยเช่นกันมันอาจจะต้องสังเวยในตัวของยูจิด้วยในฐานะที่ยูจินั้นนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่อีแม่เคนจาคุสร้างขึ้นมานะครับเลยมันก็เลยเกิดเป็นพิธีกรรมในตอนท้ายที่เราเห็นว่ายูจินั้นจะปิดฉากทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็จับหัวในตัวของมาฮิโตะเลยทำให้นะครับอย่างที่เรารู้ว่านะครับตอนนี้ยูจิเขาจะมีความทุกข์ของตัวเองใช่ไหมที่ตนเองนะเนี่ยมีชีวิตเป็นอมตะนะไม่แก่ไม่ตายสักทีนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่เขานั้นไม่อยากจะเป็นแบบนั้นเขาอยากจะเป็นมนุษย์ปกติทั่วไปมันก็เลยลงล็อกกันเลยนะครับหากยูจินั้นจะต้องนะครับเสียชีวิตลงจากการทำพิธีกรรมนี้หรือนะครับอาจจะไม่ได้ตายไปพร้อมกับเจ้ามาฮิโตะเพื่อทำการลบล้างคำสาปที่มีแต่ถ้าทำพิธีกรรมนี้เสร็จปั๊บเท่ากับว่าผู้ใช้คุณไสยทั้งหมดเหล่านักสาปแช่งหรือใครก็แล้วแต่นั้นนะครับที่มีพลังคำสาปใช้ในการโจมตีพลังนี้ก็จะหายไปทั้งหมดเลยซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆบางทีแล้วนะครับยูจิเนี่ยก็จะปลดพันธนาการนี้ด้วยเขานั้นอาจจะกลับมานะครับในสถานะที่ตนเองแก่ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะสิ้นอายุไปตามอายุขัยของตนเองซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นมันก็เป็นการจบที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบพอสมควรเลยสำหรับมหาเวทผนึกมารนะครับเพราะว่าไอ้โจทย์หลักๆของภาคนี้ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยอย่างที่เรารู้ว่าอาจเป็นภาครุ่นลูกรุ่นหลานนะครับพร้อมกับนะครับปัญหาเริ่มแรกเลยที่มีการระบุว่ายูจินั้นเนี่ยเป็นผู้ใช้คุณไสยที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งยุคนะครับและพี่แกนั้นเนี่ยก็ไม่แก่ไม่ตายนะครับคืออายุอยู่ย่าอย่างยืนนานเลยทำให้หลังจากเนี่ยทุกคนก็คงต้องหวังพึ่งในตัวของยูจินะครับลองนึกสภาพดิยูจิไม่แก่เงี้ยทุกคนก็ให้ยูจินั้นเป็นคนปัดเป่าวิญญาณคำสาปคนเดียวเลยนะครับเขาก็จะอยู่ในบ่วงกรรมเนี่ยเป็นบ่วงกรรมนะที่ต้องชดใช้นะครับตามเช็ดขี้เช็ดเกี้ยวให้ทุกคนนะครับตลอดต่อไปมีอายุต่ออีกพันปี 2,000 ปีก็ต้องทำสิ่งนี้ไปเรื่อยๆซึ่งการจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกคนก็ต้องเบื่อนะครับเบื่อเอานะครับไม่แปลกที่ยูจิ จะเลือกใช้ในสิ่งนี้และแน่นอนว่าถ้าหากทำได้จริงแล้วก็ชาวดาวซิมูเรียนนั้นก็จะโอเคกับสิ่งนี้หรือนะครับทางมนุษย์โลกนั้นก็จะโอเคในสิ่งนี้ด้วยเพราะวิญญาณคำสาปที่เกิดจากพลังงานด้านลบนั้นก็จะหายไปนะครับจากจักรวาลนี้และมันก็จะเป็นการจบที่สมบูรณ์แบบด้วยของมหาเวทย์ผนึกมารที่ผมพูดนะครับซึ่งผมชมอาจารย์เก๋ๆมากในเมื่อนะครับมีการเขียนจุดตรงนี้มาและมีการกลบนะครับไอจุดก่อนหน้านี้ที่เป็นปัญหาทั้งหมดและมันก็กลายเป็นฉากจบที่สมบูรณ์แบบที่สุดของมหาเวทย์ผนึกมารนะครับมันก็สมบูรณ์แบบแล้วและหลังจากนี้มันก็ไม่ได้มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับมหาเวทย์ผนึกมารแล้วไงเพราะว่าผู้ใช้คุณไสยมันก็จะหมดไปมันไม่ได้มีวิญญาณคำสาปแล้วมันไม่สามารถใช้นะครับไอพวกคำสาปอะไรต่างๆได้แล้วนะครับเนื้อเรื่องก็จบไปอย่างสมบูรณ์แบบและทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างครับเกี่ยวกับพิธีกรรมนี้ถ้ามีการทำจริงๆและถ้าหากวิญญาณคำสาปนั้นหมดไปนะครับจากจักรวาลนี้เลยมหาเวทย์ผนึกมารนั้นจะนับว่าเป็นการจบที่สมบูรณ์แบบหรือไม่ในภาคโมดูโลนี้ก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยเท่ากับว่านี่มันก็คือเป็นการเสียสละของยูจินะครับคนเรานั้นเนี่ยพอแบบว่ามีชีวิตความเป็นอมตะบางคนอาจจะอยากมีอยู่นะครับมีชีวิตอยู่ต่อไปเรื่อยๆแต่ยูจิไม่ทำสิ่งนั้นเลือกจะเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ทุกคนนั้นอยู่อย่างสงบสุขนะครับไม่มีวิญญาณคำสาปดีที่สุดพอมีผู้คนนั้นต้องสังเวยล้มตายไปมากมานักต่อนักแล้วด้วยสิ่งที่เป็นอยู่นะครับในโลกของมหาเวทย์ผนึกมารทุกคนก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับชอบหรือเปล่านะครับถ้ามันจะจบแบบนี้จริงๆและจะเป็นการจบที่สมบูรณ์แบบหรือไม่ก็ลองคอมเมนต์มาได้แล้วก็เหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณอยากรับชมอะไรเกี่ยวกับมหาเวทย์ผนึกมารนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับตัวภาคหลักหรือภาครุ่นหลานนี้ก็สามารถคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้จัดให้ตามคำขอแน่นอนสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ